สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับอ่ะวันนี้ผมจะมาเหยาไก่ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าการเหยามันคืออะไรนะครับ นี่ครับใส่น้ำมันไปแบบนี้นะเยอะๆเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ไก่ลงนะครับ แต่น้ำมันต้องไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำมันให้ไก่สุกนะครับ ให้ไก่สุกหรือจะเป็นเนื้อหมูก็ได้นะครับ วิธีนี้คือการทำให้เนื้อสัตว์นุ่มอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวิธีโบราณนะครับผมได้มาจากเชฟจีนนะครับส่วนกุ๊กทุกวันนี้ น่าจะไม่มีใครรู้จักนะครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับเพราะว่าผมสังเกตดูนะครับ ลูกน้องผมที่มาอยู่กับผมนะครับ ไม่มีใครรู้จักคำว่าเหยานะครับถ้าสมมุติว่า มีลูกค้าจองมาข้าวผัดจานใหญ่ข้าวผัดหมูจานใหญ่20โต๊ะแบบนี้นะครับเขาก็จะเอาไปทอดนะครับทอดกับเหยาไม่เหมือนกันนะครับ ทอดคือน้ำมันไฟแรงนะครับ แล้วจะทำให้เนื้อสัตว์แข็งนะครับ ส่วนวิธีเหยาจะทำให้เนื้อสัตว์นุ่มนะครับ นี่แหละใช้น้ำมัน เยอะๆแล้วก็ไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับ ค่อยคนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วให้เนื้อสัตว์ สุกประมาณ 80% นะครับ แล้วก็จะปล่อยเนื้อทิ้งไว้ กับน้ำมันแบบนี้เลยนะครับ เวลาจะใช้เราก็แบ่งมาใช้นะครับวิธีนี้จะทำให้น้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อนะครับทำให้เขานุ่มนะครับ ส่วนวิธีการทำให้นุ่มอื่นๆ ก็มีหลายวิธีนะครับ หมักด้วยแป้งนะครับ หมักด้วยไข่ หมักด้วยโซดา มีหลายอย่างมากครับ แต่สำหรับผมผมจะใช้วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆ ธรรมชาติแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าน้ำมันเราก็เอาไปใช้ได้อีกนะครับ น้ำมันที่ทำการเหยาได้ดีที่สุดก็คือน้ำมันจากสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไก่นะครับ หรือน้ำมันหมูนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ น้ำมันหมูหาง่ายราคาถูกนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันหมูทำนะครับเขาจะซึมพอมันเย็นแล้วนะครับเขาจะซึมเข้าไปในเนื้อสัตว์ครับแล้วก็ทำให้เนื้อสัตว์ของเรานุ่มนะครับ นี่คือวิธีจีนแบบโบราณนะครับ ที่ผมเอามาถ่ายทอดให้ FC และผู้ติดตามฟังครับผม วิธีนี้นะครับ เหมาะสำหรับงานจองนะครับ หรือว่าโต๊ะจีนนะครับ ที่เขานิยมทำกันนะครับสำหรับเชฟสมัยก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ เนื้อสัตว์จะนุ่มนะครับ ดูนะครับ จะนุ่มมากนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้จนกว่าเราจะใช้เนื้อหมดนะครับถ้าน้ำมันมันเยอะเราก็ตักออกไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ โอเคครับ ถ้ามีเคล็ดลับดีๆ ผมจะมาบอกอีกนะครับผมฝากกดติดตามแล้วฝากแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ